ไป จะเก็บเห็ด นี่คือ อุ้ย อันนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตอต้นไม้ของเราที่ทรง อุ้ย มีจนถึงนี้เลย นี่ก็มี นี่นะคะ นี่ เห็นไหม มันทรงคุณค่ามากเลยต้นนี้นะ มันทำให้อ้อมได้เก็บเห็ด เขาคือต้นดอกแค ต้นแคนี่ เห็ดหูหนูค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เห็ดหูหนู เราต้องเก็บอันใหญ่ก่อนเพื่อรองพื้นไม่ให้น้องๆหล่นนะ มันดึงหูคนเลย มันเป็นเห็ดหูหนู อุดอุด หนึ่งสอง หนึ่งสอง อุด นี่ หนึ่ง สอง มีตอเหลือ ปล่อยไว้ก็ได้ หนึ่ง สอง อู้ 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 ดูดิ ดูดิ มีแมลง หนึ่ง สอง อู้ อู้ นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ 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 สนุกมากค่ะ เหมือนการดึงหูคนเลย มันเป็นเห็ดหูหนู หนู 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 อย่าดื้อ นี่ อุด อุด นี่ โอ๊ย หลุดติดมือ นี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ no no ค่ะ no no อันนี้ใช่ อันนี้ yes yes ค่ะ นี่แล้วก็มีน้องๆเขาที่เพิ่งกำลังจะงอกออกมาอีก มันดึงสนุกนะ นี่น้องแบบนี้มันดึงสนุกมาก นี่ แล้วก็กำลังจะออกอีกเยอะมาก นี่ แล้วก็ นี่บนขอนนี้ก็มีค่ะ นี่ ที่เอามานาบกัน ทาบไว้อย่างนี้ค่ะ ขอนนี้ก็ดึงอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย มันมาก อุ้ย ร่วงแม่ นี่ เดี๋ยวไปดึงขอนนั้นอีกก่อน มีอีกหลายขอน เจออีกขอนหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้ โอ้โห แต่ขอนนี้เขาดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เขาดูแบบชื้นเกินไปหรือเปล่า เป็นแบบนี้ อยากจะขยับเขาออกมาก่อน โอ้ กรอบมากเลย โอ้ ทิ้งไป นี่ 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 อันนี้เขาน่าจะไม่มีชีวิตแล้ว หมายความว่ามันน่าจะชื้นมาก โอ้ย อึด อึด โอ้ นี่กำลังจะงอกเยอะมาก เนี่ย ทุกคน เห็ดของเจ๊อ้อม หนู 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 ไหน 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 หนูอยู่นี่